จิตมันเป็นของ
ครับ วันนี้พ่อไหวมาที่วัดบ้านดอนกอกนะครับเดี๋ยวนี้กำลังรอถวายทานอยู่
รู้เองว่าผิดน้อยผิดมาก ผิดตรงไหน มันก็พยายามดูของมันอยู่
เดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปสัมภาษณ์หมอคิมนะครับ
พยายามประพฤติปฏิบัติดูของมัน
ว่าหมอคิมจะได้ซื้อหวยอะไรเพราะว่าหมอคิมนี่ถูกทุกงวดครับ
เป็นอย่างนั้นน่ะปฏิบัติ คล้ายๆเป็นบ้า
งวด ไม่เว้นแต่ละงวดเลยนะครับ
หรือเป็นบ้าไปแล้วก็ว่า
แต่ว่า
ปฏิบัติจริงๆก็เป็นบ้า
ซื้อตัวไหนมั่ง
มันเปลี่ยน
เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าหมอคิมบอกว่าซื้อเอาไว้แล้วละแต่ไม่รู้ตัวไหนนะครับเนาะ
มันเป็นสัญญาวิปลาส แล้วมันเปลี่ยนสัญญาไหม ถ้ามันไม่เปลี่ยนมันก็อยู่คล้ายอยู่เหมือนเดิม
พอละ ให้หมอคิมกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อย
มันก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิม
กินข้าว
มันก็เห็นแต่ทุกข์นั่นน่ะการปฏิบัติ
เสร็จแล้วพ่อไหวก็จะกินข้าวเหมือนกันครับ วันนี้จะกินข้าววัดนะครับกินข้าววัดกินข้าววัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
แต่ว่าทุกข์นั่นถ้าไม่รู้จักว่ามีทุกข์มันก็ไม่รู้จักทุกข์หรอก
จะพาไป
ถ้าเราจะพิจารณาทุกข์เราจะฆ่าทุกข์นี่มันต้องคิดกัน
สัมภาษณ์หมอคิมนะครับ เอาเนื้อเนื้อเลยเอาเนื้อเนื้อเลยนะครับ
จะไปยิงนกถ้าไม่เจอนกแล้วจะได้ยิงหรือ
<laughs> เพราะว่า เรา ก็จะอาศัยผู้มีโชคนะครับ
ทุกข์พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่า
อาศัยผู้มีโชคผู้มี
ทุกข์ ชาติทุกข์ชราทุกข์
ดวงดีนะครับ
เกิดขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าคนที่ถูกทุกงวดเนี่ย
ไม่อยากให้มันทุกข์มันก็ไม่มีทุกข์
เราต้องตามเขาบ้างครับ ตามเขาบ้าง
ไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่รู้จักทุกข์
แล้วผู้ใหญ่บ้านมาก็รีบกลับครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านมีธุระ
ไม่รู้จักทุกข์มันก็เอาทุกข์ออกไม่ได้อย่างนี้
พ่อไหวก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์ เลยรอสัมภาษณ์แต่หมอคิมอย่างเดียวครับ
แล้วคนเราไม่อยากมีทุกข์
ว่าหมอคิมก็
ไม่อยากได้ทุกข์
ยังอยู่นะครับหมอคิม
ทุกข์ตรงนี้ก็หนีไปได้
ยังอยู่รอกลับตอน
นั่นปฏิบัติ
พระ
มันรู้จักเพราะการปฏิบัติไม่ใช่สงสัย
ท่านฉันเสร็จนะครับ ตามพ่อไหวไปครับ เดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปสัมภาษณ์หมอคิมนะครับ
การปฏิบัตินั้นเป็นปฏิปทา
อดใจรอแป๊บหนึ่งครับ
ปฏิปทาอย่างไร ปฏิบัติไปเรื่อยๆสม่ำเสมอ ปฏิบัติเหมือนหลวงตาโตไม่ได้ จึงปฏิปทาของเราเป็นผู้มักน้อย เป็นผู้สนใจมันจะขี้เกียจอย่าไปสนใจมันจะขยัน ปฏิบัติเนี่ยอย่าว่าขยันอย่าว่าขี้เกียจ ธรรมดาคนเรานั้นน่ะขยันจึงจะทำถ้าขี้เกียจแล้วไม่ทำนี่ปกติของคน แต่พระท่านไม่เอาใจ ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำไม่สนใจยามเวลาตัดไปละไปตัดไป ทำไปเรื่อยๆไม่ว่าวันหรือคืน ปีนี้ปีหน้ายามไหนก็ตาม ไม่สนใจขยันไม่สนใจขี้เกียจไม่สนใจร้อนไม่สนใจหนาวทำไปเรื่อยๆนี่ท่านเรียกว่าสัมมา
อิ่มแล้วก็จักหน่อยก็ได้ กินข้าววัดนะครับเมื่อนี้กินข้าววัด <laughs> แต่ว่า
ผู้ใดว่าเด็กน้อยมีลูกจะเทียนมีแต่ผู้เฒ่าตัวมีลูก เด็กน้อย เขาว่ามีดอกเด้ลูก มีแต่คนแก่
รูปบางคนรูปเสียงดังดีดีเด้เนาะ
ถ้ามันดังบ่ดังละ
ดังห้องวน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 บางคนห้องกล้องก็หันเด้
มันไอ้นั่น คือมันแหบ
อ่ะคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสัมภาษณ์อันเป็นจังไดงวดอันที่แล้ว
งวดที่ผ่านมาบ่ครับงวดที่ผ่านมานี่ถูก95อยู่ครับ
ครับ อืม
ถูก95ฝันว่า พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9มาหาอยู่บ้าน
โอ้ โอ
แล้วตีเป็น95
้ ดวงดีเนาะดวงดี
แล้วถูก 95
<laughs> ขี่อยู่คู่มือก็บ่ได้ บ่ฝันอิหยังเลยแล้วงวดนี้คุณหมอฝันยังนี่
วันนี้บ่ทันได้ฝันหยังเลยครับ
ซื้อตัวใดแล้ว
ซื้อแต่เลขรถไว้ครับ
เลขตัวใดเลขรถนะ
3625
โอ้โอ้เข้ากันพอดีตัวนี้3625
<chuckles> เลขรถเจ้าของ
เลข
3625
ฝันบ่ค่อยได้ซื้อ
บ่ครับ จะซื้อไว้ทุกงวดอยู่แล้วครับ
โอ้โอ้ตามมาเถาะ
ตามอยู่ตลอดครับ 3625
อืม อืม พอดีอั่นทางแฟนเพจเพิ่นว่าให้ไปสัมภาษณ์คุณหมอให้แหน่ว่าซั่น
อ๋อ ครับ <chuckles>
ข้าได้โชคได้ลาภนำ <laughs> คุณหมอมีมื้อใดเพิ่นสิ ได้มีสิได้จัดไอ้งานนี่
จัดงานก็ ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็วันที่ 7 มีนาครับ
7มีนาแม่นบ่
ครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม โอ้ๆๆๆอืม7มีนาอ๋อ
ครับ 7 มีนา ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เออครับๆๆอ้อๆๆต้องลงต้องเบิ่งรายวันอีก
ต้องเบิ่งสถานการณ์โควิดคือเก่านั่นล่ะครับ แม่นครับ ต้องเบิ่งรายวันอีก
อืมๆ โอ้ พอดีอั่นทางพู้นเพิ่นฝากมาถามว่ามีมื้อใดสิจัดงานบ่มีฉลองอิหยังแหน่ว่าซั่นว่า
ครับ นั่นล่ะบุญเดือนสี่บุญผะเหวดนั่นล่ะครับ
มีฉลองอันใดแหน่ บุญเดือนสี่
มันเป็นงานบุญผะเหวด
บุญผะเหวดเราอืมๆๆๆอันเป็น
แม่นครับ วันที่ 7 มีนา
มีบวงสรวงอิหยังบ่
บวงสรวงก็น่าสิพร้อมกันนั่นล่ะครับ เพราะว่ามันเลื่อนมาเนาะ
โอ้ครับๆครับ
มื้อตอนนั้นเราบ่ได้เฮ็ด
อาเริ่มแต่จักโมงครับ
ก็ถ้าบวงสรวงก็สิแม่นตอนแลงล่ะครับ
ตอนแลง
ครับผม
4โมงถึง5โมง
แม่นครับ 4 โมงครับ
4โมงอือๆเพราะว่าเพิ่นค่าเพิ่นอยากมาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
คันบ่ได้มาก็สิให้ติดตามให้ว่าซั่น
ครับผม ติดตามเอาครับผมก็จะมีเรื่อยเรื่อยล่ะ
<laughs> ว่าซั้น เออ ครับ
ข่าวก็สิมีออกไปเรื่อยเรื่อย เพราะบ่รู้ว่ามันจะตอนไหนแน่นอนบ่ทันได้กำหนดการครับ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะฮะตามที่คุณหมอบอกเลยครับเด้อเพราะว่านะครับวันที่7มีนาเพิ่นสิจัดงานแต่ว่าคันบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็สิมี ก็สิเป็นตาม ตามนั้นครับ บัดนี้คัน มีการเปลี่ยนแปลงก็เพิ่นสิบอกอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ คือคุณหมอเพิ่นซื้อรถเลข รถเพิ่นเอาไว้ 5อิหยัง26บ่536 <laughs> เดี๋ยวพ่อก็จำบ่ได้ <laughs> เว้าปั๊บก็ลืมปั๊บบ่ได้จักเป็นหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> ลืมแล้ว เลขของคุณหมอนะครับคุณหมอบอกไปนะครับคุณหมอ บอกไปแล้วแต่ว่าพ่อไหวก็บ่ทันได้ไปลูบเบิ่งครับพ่อไหวสิไปลูบเบิ่งกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว สิไปลูบเบิ่งอีกทีหนึ่งเผื่อเรามีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ ไปลูบปู่คำย่าทรัพย์เรา นะครับนะ ปู่คำย่าทรัพย์ เพราะว่าคุณหมอเพิ่น ตามที่เพิ่นซื้อเลขเอาไว้เพิ่นซื้อเดี๋ยวพ่อไหวก็จำบ่ได้ว่าตัวใดเดี๋ยวฟังในคลิปเดี๋ยวพ่อไหวสิลงเป็นตัวเลขมาให้ครับ <laughs> โอ้ เอาอัน
น้ำเลขน้ำเบอร์มัน
อันไหว้แล้วบ่
พอดีข่อยสิสะดุ
โอ้ ไหว้แล้วเห็นบ่ล่ะบ่
มันบ่เห็นนั่นล่ะมันเบิ่งจังเบิ่งจังใดเพิ่นจังเห็น มันอยู่นำจังใดบุ
โอ้เพิ่นก็เป็นรูปตัวบ่แม่นติ
นั่นล่ะลูกอยู่มันบ่
รูปอยู่รูปอยู่ถึงบ่เห็น
มันเบิ่งบ่เป็น
โอ้ <laughs> อืม
ฟังเพิ่นเว้าสุดท้ายตอนก็สิ
กับเพิ่นสิให้เพิ่นมันสิไปฝันบอกดอกไป
อืม ยายฝันบ่
บ่แม่นแต่ว่าเว้าใหม่คือใหม่ตั้งแต่เอาเพิ่นขึ้นมาที่แรกพุ่นน่ะซื้อยามใดมันบ่ถือจักเที่ยก็เลยมานั่งเบิ่งดวงนำเพิ่น
โอ้ อืมว่ามันฝัน
บัดหาสุดท้ายมาโลด
คันเพิ่นให้โตคันเพิ่นให้โตแม่นเฮาไปซื้อมันบ่ออกเลยบัดมันหลีกไปทางใหม่
อืม
อืม
นั่นล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ดวงเฮาบ่มี
อืม อืม
บางหันเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อไป
อืม
แต่ว่าอันเขาเจ้าก็ช่วยช่วงข่อยหลายเที่ยอยู่ดิแม่
ซื้อตัวอื่น ดวงการพนันบ่มี
เลี้ยงการพนันนี่มันเจ้าก็ดึงเจ้าก็บ่ได้
เออ อืม
อิหยังก็ตาม
ท้วงเขาเจ้าท้วงอยู่
ก็คือกันนะ
แฮ่งมักเล่น
คือกันหมด
เออ เล่น
อดบ่ได้
ช่วงว่าบ่มีดวง
<laughs> เออ
แต่ว่าหันมักเล่น
มักเล่นเออแม่น
ฉันก็บ่
คือคนเว้าไป
มักเล่นซื้อบ่เป็นซ้ำแต่ว่าหันอยากได้
อืม อืมอยากได้อืมอยากเบิ่ง
เบิ่งนำเพิ่นอยู่หันก็เบิ่งบ่เป็นคือเก่า
เศร้าซะ
ค่ามันได้เนาะแบบว่าเนาะอืม
จ้าหามันได้
ซ้ำนั่นล่ะ ข่อยเลยเศร้าเลย